สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พาน้องออกเดินนะครับ <laughs> พาไปหาพี่ยอดนะครับ แต่ไม่มีใคร อ่าถ่ายคลิปให้เลย <coughs> อ่าไม่มีใครว่างเลยนะครับ วันนี้ อ่าเพิ่งมานะครับนี่ วันนี้สองรอบครับวันนี้ <coughs> อ่ารอบหมู่บ้านนะครับสองรอบเลยนะครับ วันนี้แล้วก็ได้กลับมานะครับ กลับมาก็ ให้น้องกินน้ำอาบน้ำให้น้องนะครับ แล้วก็มาปล่อยให้อ่าทาแป้งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมทุกท่านเลยนะครับ เอาเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับคุณหนู วันนี้ได้ออกกำลังกายแล้ว นี่ได้ออกกำลังกายแล้ว นี่ได้ออกกำลังกายสองรอบเลย เล่นซ้ายนะครับ <laughs> ตัวป่วนครับวันนี้ <coughs> ตัวป่วนครับตัวป่วนนะครับ วันนี้ที่สิบสองแล้วพรุ่งนี้ก็ครบห้าเดือนนะครับ หนูน้อยปันฝันของเรานะครับ พรุ่งนี้ก็ครบห้าเดือน <coughs> นอนแล้วครับผม เอาเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับ อืม อืม นอนเลยครับ อืม อืม ขึ้นแล้ว <laughs> ได้ครับ เอาเลยครับ อ่า สบายใจเลยครับ นี่ไม่ไหนเนาะ เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับคุณหนู <coughs> อึมลง อึมลง อึมลงเอ้ย อึมลง อึมลงเลยครับ มาละ มาละ มาแล้ว เออ ทำอะไรนี่ เสกทรายบ่หรือทาแป้งหรือทำอะไรนี่ โอ้ คุณหนู คุณหนูปันขวัญ อ่า พรุ่งนี้ครบห้าเดือนแล้วลูก พรุ่งนี้ครบห้าเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อ <coughs> พาน้องตักบาตรนะครับ พรุ่งนี้พาน้องตักบาตรนะครับ อ่าไปกินนมนะครับ กินนม <coughs> อ้าวนึกว่าจะกินนมนะครับ ทำอะไรครับ ใส่ง่วงนะครับนี่ เอาแล้วนะครับ นี่ เหนื่อยนะครับเหนื่อย <laughs> เดินสองรอบเหนื่อย มาอาบน้ำนะครับแล้วก็เดินอ่าทาแป้งทาแป้งเสร็จก็กินนม กินนมเสร็จก็จะอ่าได้นอนนะครับประมาณนี้นะครับเด็กน้อยนะครับ <laughs> อ่าเด็กกวนหนึ่งอัตรานะครับอ่าพรุ่งนี้ก็ครบห้าเดือนครับ สาวน้อยปานหวันปันปันฝันนะครับ <laughs> สาวน้อยร้อยชุดนะครับตรงนี้ก็ครบห้าเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาใส่บาตรให้น้องนะครับพรุ่งนี้นะครับเนาะตรงกับวันช้างไทยด้วยนะครับโอ้ ดีมากๆเลยครับ <coughs> นี่ก็ตรงกับวันช้างไทยนะครับวันช้างไทยนะครับ ตอนนี้น้องกินนมอยู่นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะ โอ้ เดินสองรอบนะครับเหนื่อย <laughs> อ่าเหนื่อยต้องฟานเหนื่อยต้องช้างนะครับตัวเล็กเหนื่อยนะครับไม่ใช่ตัวใหญ่เหนื่อยนะครับไม่ใช่แม่นะครับ ตัวเล็กพาแม่เดินพาแม่วิ่งนะครับ ไม่ได้เดินเอาวิ่งอย่างเดียวเลยโอ้ พาไปหาพี่ยอดด้วยนะครับวันนี้นะครับ อ่ากินเลยครับ <coughs> เดี๋ยวมาค่อยนอน กินเสร็จก็นอนเลย กินเยอะๆเลย <coughs> อืมขอกิน เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนลูก <coughs> ทำอะไรครับหนู ฮะ กินน้ำ เอิมลงเอิมลง นอนลงเลยครับ นอนตรงนี้แหละ เย็นเย็น นอนเลยครับ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาก็หลับนะครับ หลับอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เล่นไปเล่นมาก็หลับเพราะว่าเหนื่อยนะครับ น้องเดินได้สองรอบนะครับ นานๆเดินทีนะครับ สี่วันแล้วไม่ได้เดินนะครับ ก็ไม่มีใครถ่ายคลิปให้เลยนะครับ น้องอีทก็ไม่ว่างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับ ความน่ารักน่ารักของน้องความสนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามให้น้องด้วยเนาะนะครับ ผมสวัสดีครับ